สวัสดีครับ ผมครูต้านะครับวันนี้จะพามาเบิง ไก่น้อยรุ่น หนึ่งหนึ่งเดือนครับ สี่ร้อย หกสิบหกตัว นะครับสี่ร้อยหกสิบตัวสี่ร้อยหกสิบหกตัวนะครับ อายุ หนึ่งเดือนเต็มพอดีนะครับ อายุหนึ่งเดือนนี่เฮาสิเฮ็ดหยังแหน่นะครับอายุเดือนหนึ่งนี่เฮาก็สิถ่ายแต่พยาธินะเพราะว่าเฮาได้ มีการให้วัคซีนแล้วก็ตัดปากเรียบร้อยแล้วตอนอายุหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือนก็สิเป็นการให้ยาถ่ายพยาธิ ครั้งเดียวนะครับ เฮาก็สิ บ่ได้เฮ็ดหยังอีกเลยแค่จนฮอดจับขาย อ่าตอนนี้นี่อยู่อยู่ฟาร์มนี่ก็สิเลี้ยงไก่อายุประมาณ หกสิบ ห้ามื้อถึงเจ็ดสิบมื้อนะครับแล้วก็สิส่งตลาดเลย ส่งกลุ่มเลยอย่างนี้นะครับ แต่อายุ อ่าหกสิบห้ามื้อก็สิได้ประมาณน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ประมาณประมาณโลหนึ่งถึงโลสองอันเจ็ดสิบมื้อก็สิอยู่ประมาณ โลสองโลสามนะอันนี้คือน้ำหนักเฉลี่ย นะครับ ชุดนี้ก็แข็งแรงดีครับอัตราการป่วย อ่าก็สิสี่ร้อยตัวก็สิเห็นอ่าไก่ป่วยอยู่สองตัวนะครับก็ได้คัดออก นะครับ วิธีการสังเกตว่าไก่ป่วยบ่ป่วย นะครับก็สิมีการสังเกตก็คือ เฮาตบมือทีนึง ตบมือทีครับตบมือ นะครับตบมือแล้วนี่ไก่มันก็ สั่นหัวขึ้นนะตัวไหนบ่สั่นหัวขึ้นหมอบ หมอบอยู่กับพื้นก็แสดงว่าตัวนั้นป่วยก็ให้คัดออกนะครับ ให้คัดออก แนวให้อาหารนะครับแนวให้อาหารก็สิ อันหนึ่งนะครับอันหนึ่งก็สิ ใส่ได้อยู่ประมาณอ่าให้ไก่กินอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบตัวนะครับ แนวให้อาหารนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงขุน อ่าตัวนี้ก็สิให้อยู่ประมาณ หนึ่งอันนะครับต่อไก่ อ่ายี่สิบห้าตัวถึงสามสิบตัว อ่าแล้วครับ การการปรับระดับอะ ปรับให้มันพอดีนะครับกับ การกินของไก่สมมติว่าไก่ตัวน้อย เราก็สิปรับลงเกือบสุดนะครับถ้าสมมติว่าไก่อายุเริ่มโตขึ้น นะเราก็สิปรับขึ้นเรื่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆให้มันพอดีกับ การกินของไก่นะถ้าเรา อ่าปรับขึ้นสูงเกินไปนะครับไก่มันก็สิ บางตัวกินบ่ได้ก็สิให้ทำให้ไก่แตกใส่นะครับคันปรับต่ำเกินไป นะไก่มันก็สิเคี่ยเศษแกบเศษ ขี้ไก่เข้าไปในในถังนะครับ ส่วนแนวไหน้ำนะครับ แนวไหน้ำตัวนี้นะครับ เป็นแนวไหน้ำอัตโนมัติ นะนะครับตัวนี้นี่สิสิให้ไก่กินอยู่ประมาณ อ่ แปดสิบถึงร้อยตัวต่ออัน สามารถให้ให้ไก่กินได้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องทำความสะอาดทุกมื้อครับ ทำความสะอาดทุกมื้อ โดยเอาอ่าแกบออกเอายังออกเขาก็เอาสกอตไบหรือเอามือถูอะไรครับ ถูให้มันสะอาด ทำความสะอาดมือให้ไก่กินนะครับ สิเฮ็ดยามเช้ายามแลงก็ได้นะครับส่วนการให้อาหารถ้าเป็นไก่ขุนนี่ก็สิให้เป็น อ่าให้แบบบุฟเฟ่ต์ก็คือให้กิน อ่าหมดมื้อหมดคืนนะครับ ยามคืนก็สิเปิดไฟให้หมดคืนเลยนะครับอันนี้คือเป็นของทางฟาร์มเฮานะครับสิเปิดให้ ให้กินหมดคืนโดยก็สิไฟใส่ใส่ไฟโซลาร์เซลล์ นะครับใส่ไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่าง อ่าหมดคืนนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ